มีนักร้องคนหนึ่งไปงานครับจัดงานบวชแล้วไม่ยอมให้ซองแม่
เมียเก็บซองหมดเลย
เขาหลายคนบอกว่าเราบล็อกเบอร์แม่เรา
มันมีช่วงหนึ่งที่ไม่เข้าใจกัน
เห็นเมียดีกว่าแม่เลย
ไม่ไม่เคยครับ
เรากลัวเมียหรือว่าเกรงใจเมีย
ก็ทั้งสองเลยครับ
ตอนที่มีสอนย่อว่า มีนักร้องคนหนึ่งไปงานครับจัดงานบวชแล้วไม่ยอมให้ซองแม่ตรงนี้เราอธิบายยังไงบ้าง
ตรงนี้ครับอยากจะบอกว่าทางนี้มันคือผมได้คุยกับทางครอบครัวแล้ว แล้วก็ผมตั้งใจที่จะเก็บเงินบวชเองก็มีหลักฐานหมดวันนี้ว่ายอมมาแจ้งแต่เขาไม่ได้ถามนะฮะก็คือเงินตรงนี้คือผมตั้งใจที่จะเก็บเงินบวชสองแสนแล้วผมก็ได้โอนให้แม่เรียบร้อยก็คือทางบ้านคือคุยกันเรียบร้อยมาแล้วครับ
ยอมรับว่าข่าวนั้นเป็นเราจริง
ๆอ่ายอมรับว่าเป็นผมแต่ผมเป็นคนที่จะเป็นคนจ่ายเงินแต่ไอ้ข่าวที่พาดพิงว่า ให้แม่ใช้หนี้เองอ่ะอันเนี้ยไม่จริงไม่จริงเลยครับ
ครับแล้วไม่มีบอกว่ามีเมียเก็บซองหมดเลย
อ่ะไม่จริงเลยครับเพราะว่าเขาไม่ได้ไปยุ่งเรื่องนี้
ค่ะไม่เคยยุ่งในส่วนนั้นเลย
และอย่างเขาหลายคนบอกว่าเราบล็อกเบอร์แม่เราตรงนี้เรารู้สึกยังไง
เพราะตรงนี้นะครับมันมีช่วงหนึ่งที่ไม่เข้าใจกันผมก็เลยไม่อยากให้ทางนัทรู้สึกเศร้าใจนะรู้สึกไม่ดีแล้วผมก็รู้สึกไม่ดีด้วยผมเป็นกลางนะแต่ผมก็โทรหาพ่อเพื่อที่จะติดต่อแม่แล้วก็ส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเหมือนเดิมครับ
อย่างหลายคนก็มองว่าเราต้นนะแบบเห็นเมียดีกว่าแม่เลย
ไม่ไม่เคยครับคือพ่อแม่คือคือคนที่มีพระคุณนะครับคืออันนั้นก็คนละ part กันเลยครับ
อย่างนี้แสดงว่าเราต้องเป็นกาวใจระหว่างเมียเรากับแม่เราถูกไหมณวันนี้
ต้องให้
ใช่ครับ
ให้เขากลับมาดีกันจริง
คือตรงนั้นเขาคุยกันแล้วตรงนั้นเขากลับมาคุยกันปกติแล้วครับ
อืมและอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของสายสิญจน์หลายคนมองว่าชอบโดนของ
เออ
โดนของ
ตรงนี้เรารู้สึกไงบ้างอันนั้นก่อน
ไม่มี ว่าคนเขาก็พูดไปเรื่อยนะฮะ
เออนั่นรู้สึกไงบ้างของเราทำของใส่โชค
หนูรู้สึกขำมากกว่าค่ะหนูก็โดนของเหมือนกันแปลว่าของก็ต้องออกจากหนูเหมือนกันใช่ไหมทำของใส่ฉันปะเนี่ย
เออ เอาเอาง่ายก็คือโชคโชคเป็นคนแค่แบบหลงเมียรักเมียอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับมีแค่นั้นเลย
เราเราเรากลัวเมียหรือว่าเกรงใจเมีย
ก็ทั้งสองเลยครับ
พี่บอลครับสรุปคืนนี้จะได้ร่วมงานกันไหมครับ
คืนนี้ไปแน่ใช่ไหมคะคู่เลย
ไปครับคืนนี้นครศรีธรรมราช
ครับ
คือนครศรีชุมชุมพรแล้วก็ตรัง
สงขลา
นครศรีสงขลาตรังและชุมพรครับ
สี่จังหวัดนี้
เจอแน่นอน
ไปแน่นอนครับผม
แล้วตรงแล้วตรงนี้พี่บอลจะให้ความมั่นใจกับนัทยังไงบ้างเพราะนัทเขากลัวว่าเดี๋ยวเราจะไป
ยุให้เลิกกัน
เอออะไรอย่างเงี้ยเขากลัว
เขาห่วง
เขาห่วงว่าจะไปยุ
ให้เขา
จะไปยุให้เลิกกันหรือเปล่า
คือถ้าวันนี้มันเคลียร์จบแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เคลียร์จบ แล้วคือทำงานปกติมันก็คือโอเค
ครับพี่
เพราะก่อนอันนี้ เราไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร วันนี้โอเคน้องรับปากเคลียร์งานที่บอกว่าจะเทไม่ไปวันนี้น้องไป ให้มันเคลียร์งานให้จบให้น้องไปเล่นรับผิดชอบงานกับเจ้าภาพพอแล้วลูก
ครับ
จะจะพี่บอล
หลังจากนั้นจะไปเติบโต
ว่าถ้าน้องออกมาจะรับผิดชอบห้าสิบงานที่เหลืออะไรเงี้ยเราโล่งใจไหมว่าตอนนี้ก็เครียดไหมพี่ก็แบบจะได้ไม่เสียหายด้วยเนาะ
ใช่ไม่งั้นพี่ดอนเสียหาย นี่พี่ดอนคือจะบอกว่า เจ้าภาพรอจ่อฟ้อง
เออ
เจ้าภาพรอจ่อฟ้องแล้ว เพราะเขาขึ้นป้ายเยอะมาก เขาลงทุนไปเยอะมากครับ นั่นแหละ
แล้วในส่วนเจ้าภาพของฝั่งนัดนะครับที่นัดรับงานไว้ครับ
ที่มันจะซ้อนกัน
ที่มันจะที่มัน
อันนี้เดี๋ยวจะให้ติดต่อกันอีกทีนึงค่ะว่าถ้าสมมติเจ้าภาพเจ้าภาพสะดวกใจแบบไหนก็ได้หมดเลยตอนนี้ค่ะ
จะคู่ก็ได้
แล้วแล้วสรุปวันนี้นัดไปด้วยไหมครับเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
ให้ไปไหม
ไปสิ ไป
ไปได้เดี๋ยวสบายใจ
เออไปสบายใจ
เออ
นะพี่ดอนนะ